สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องแอดมินริด้านะคะณร้าน Krabi Andaman Pearl นะคะ วันนี้น้องแอดมินริด้าก็มีสร้อยคอไข่มุกสวยๆดีไซน์เรียบหรูดูดีดูแพงมานำเสนอกันอีกแล้วค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่ชอบสร้อยคอไข่มุกเส้นกึ่งยาวนะคะ บอกเลยว่าเส้นนี้เอาอยู่แน่นอนค่ะพี่ๆค่ะ น้องจะเป็นไข่มุกแท้นะคะ สีชมพูหวานๆนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะคะ แนวสไตล์หวานๆต้องเส้นนี้เลยค่ะ อยากเห็นกันแล้วใช่ไหมล่ะคะพี่ๆขาว่าจะเป็นเส้นไหนนะคะ เดี๋ยวน้องแอดมินจะขออนุญาตหยิบให้ชมนะคะ น้องจะเป็นเส้นนี้เลยค่ะพี่ๆขาดีไซน์ได้เรียบหรูดูดีดูแพงมากๆเลยค่ะพี่ๆขาบอกเลยว่าสวยมากนะคะ เส้นนี้น้องจะเป็นไข่มุกแท้สีชมพูนะคะ สลับด้วยเม็ดสีขาวนะคะ บอกเลยว่าสวยมากขนาดเม็ดมุกของน้องจะอยู่ที่ เจ็ดมิลถึง เก้า มิลกันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆขาสร้อยเส้นนี้สวยมากนะคะ ใส่แล้วจะสวยปังแบบนี้เลยค่ะพี่พี่ขาบอกเลยว่าสวยลูกเล่นการดีไซน์นะคะ ของเส้นนี้สวยหวานมากๆนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่ชอบใส่ชุดนะคะ บอกเลยว่าเส้นนี้เอาอยู่แน่นอนค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะน้องแอดมินริด้าก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ